ใส่กระเทียมน้อยว่ะ
อืม
แซ่บบ่
ครับ มันเป็นสม
อืมส้มคักโพด แม่บ่กล้ากินหลายดอก ส้ม สิไข่
กินแต่เมื่อวานพอดี
กินแต่เมื่อวานน่ะ
อืม เอามันก็สมแห้งอ่ะ
ยังว่า จะว่าน้ำไม่ออกเนาะ ส้มหมูมันก็กันเลยใบโดนเลย
อืม ไม่กินน้ำอีกบ่
บัวอีเมล
กินหลายเนาะมันบ่อิ่มเป็น
ถ้าได้อิ่มแล้วบ่กินง่ายตีต่าง
โอ้ให้น้ำยาขนมจีนบักหลายกินหมดคนเดียวอ่ะ
เอาห่อน้อยๆสมแห้งห่อนี่บ่สมแห้ง กินเบิ่ง ฮะ
อีตังไม่อยากกินขนมเส้นน่ากินมานี่จ้ะ บอกแม่ไงกินไหม
แม่นเอาปลาคอใหญ่ตัวนั้นมาเฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็หมก
ได้ครูแข่งเราคืออีตังเนี่ยกินแข่งกัน
ว้า
งั้นบ่
ว้า
แม่นจ้ะ กินได้คือกันเนาะ
เราไม่ได้กินละ
อืม
ไปกินข้าวหลองฟ้องอยู่ ก็เผาทับพี่นี่ ถ้ายังไงอยากกินละเหรอ ก็น้องให้กินน้ำขี้ขี้เศษหัวเก่งดิ
ได้ ได้คือก่อน
เมื่อที่ต่างมันบ่หนาว
แหละมะนาว
หนาวครับผม
บ้านเมืองก็ใส่เสื้อแขนยาวเจ้าของบ่ใส่
บ่ใส่
หนาวอยู่ดอก หนาวอยู่ดอกมันบ่นอนดิน แต่มันบ่หนาวนี่มันสิดิ้น
มันร้อนอะ
คันมันร้อนมันสิดิ้นเนาะ
ดิ้นดันทนทานทนทานติ
อืม
แม่ล่ะคันหนาวแม่นอนบ่ได้เป็นสุขติงดู
อืม
กินน้ำเย็น
เอาไปกินพัดกินมันบ่นอน มันมัมบ่มากินเบิ่ง
ก็ใส่เกลือค่ะเงากินน้ำเย็น
อืม ไก่อ่ะ เอาเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าไก่ตีเนาะ
พอนายน้องไปขโมยไฟแล้วนะ
พวงออกมาเด้อ
ต้มไป
บัว บ่มีอั่นสั่นเบิ่ง น้ำจ้วงล่างจ้วงล่างจ้วงล่างอยู่ บ่มีใครลูกจักใครหรอก ใครเข้าแท้
อืม มันเป็นไข่ลูกน้ำน่ะมันแซ่บ
โว้ยอันนี้บ่มีดอกเขาสั่นเบิ่งมันดังสุกหน่วยหรอก
มันบ่แน่นติ
อืม
เออหน้าเล็บซี
มันนั่น
เกมสื่อ
มันดังมันไม่มันเหมือนเป็นไข่น้ำ หนาวปะนี่คือหมอบคือหมอบบ่เป็นหรอ
ป้า เหมือน
อืม อืม
ทำเขา
แซ่บเนาะ
หัวพอกับลูกคือกัน
อืม
อย่างนี้ดีเนี่ย
หัวไม่เดิมอ่ะ
เออตามผมไม่คือกันเลย
มื้อนี้มันฮอดบ่ได้ไปยามซ้ำติละบ่าวมึง
บัวเขาไปยามให้อยู่นะ
อืม
ไปรู้คำเปีย เอื้อมแบบนี้ เนี่ย โอ้มีอย่างหรอกที่ตรงวัดก็บ่ได้หยัง
เอาเมื่อวานได้หลายอยู่เด้อ
เอาเถอะ
เออ
โอ้เช้าแล้ว
แม่ก็ได้มาขัวกับปลาตัวหนึงเด้เที่ยมันตายไปยามโลด ยามมาใส่ตู้เย็นไว้แต่เฮ็ดอีกนี่มันแซ่บอยู่เด้นี่
วันนี้ก็อาบน้ำตื่น เดี๋ยวจะรีบ
เฮ็ดสมอ่ะ
เออ
ไปดีกว่า
เอา แล้วแต่เนี่ยคือมึงเฮ็ดนี่
เอ้า
แม่เศร้าดอก
เอา เอาวันหลับก็แซ่บดีเด้อ
น้องๆตื่นได้แล้วน้องๆพักดี้วันนี้จะไปไหนไหม
อืม เอาสูงแซ่บนี่นะ แม่เศร้าดอก
ไม่ได้ไปหรอกน้อง
อืม เอาพองี้อ้วนเพิ่นเฮ็ดได้หลายๆเพิ่น เพิ่นคั่นสมไว้มั้ง อืม